เป็นยังไงมือนี้เพราะสภาพบรรยากาศมือนี้ฝนตกเออมองแค่มองแค่กันย่างเก้อซี่กันข่าวจุ้ยเห็นได้ยินข่าวว่าเห็นหนังหนังยังไงเอวี สวัสดีฮะคุณโจอ้และคุณที่เลยเขาเป็นผู้จัดการของเมามันและเป็นตากล้องทุกอย่างเป็นทุกอย่างของเมามันฮะสวัสดีฮะเป็นไงฮะวันนี้มาเที่ยวห้องผมพูดไทฮะผมมักมากเลยให้ตายเถอะซาเล่ฮ่ซาล่าบรรยากาศวันนี้ในห้องอาร์ตเฮาสิงกับกับคนด้บอกรนนี่มันคอนเทนต์ครีเอเอเลยเออทยไปเรื่อยๆลงเลย นี่ก็บรรยากาศห้องอัดน้อยๆตุ้มีน้อยห้องอัดน้อยๆพอพอล้มกันได้บุญใหญ่บุตโตเป็นีังไเมื่อนี้เพราะสภาพบรรยากาศมื่อนี้ฝนเหมาะเหมาะอากาศยังเกาะซี่กันเฮ้ยพุก้าจุ้ยเฮ้อลงได้เลยเสียซื๋อเสียเสียงว่ะโอ้ยตายซาดิอ่ะมั่วกูเป็นคนบดี บอกแค่การกินข้าวนั่งล้มต่างทำให้เบาเบาจิบๆกันหน่อยนึงเอาไปกินหงคัวเฮ้ยไม่ใช่โมเปียนแล้วชิดวยเลิกละช่วงนี้เรียกชิดวยเป็นยังไงบูมียังเห็นอธิพานมาผลงานอธิพานมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นกันเลยให้ถูกค่ายยังเว้นมอมมันเห็ให้ถูกค่ายยังเว้นมอมมันเออ้้าไตายคนใจไงล่าสุดเป็นผลงานให้ยูทิวตัวเห็นเปล่ ยังเถอะหาหาเบิ้งหาติดตามอือฮะจุ๊ยเดคือว่าเห็นได้ยินคาวว่าเห็นหนังอืมเห็นหนังหนังยังไงอีวีเฮ้ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บยี่อะไรเป๊กดบี่เห็นไหมเฮ้ยได้เสมอยากนะอันนี้กับรีวิวเนาะรีวิวห้องอัดแบบเบาๆมาหนิคอมพิวเตอร์รุ่นสมัยประตูซามฮัมประตูผู้ใหญ่พิฉมครับ ย่ากับคองไวามมา้จะให้มันเพล์ลำโพงกับแพลเนียดีดีหกซีฟแล้วก็กูสถ้าเป็นยูทูบเบอร์ YouTuber, จะต้อง่า,ายรวมตั้งหลายเปร์พอขายตรงนี้เนีย <laughs> แล้วเคาะหน้าจอกับเอเซอร์ซื้อโปรแพงเถื่อแล้วขายต่อให้แล้วลำโพงก็เจ้าขายต่อให้กันคีย์บ,บอร์ดคีย์บ,บอร์ดเป็นมินิพาสอืมอีซีเปโนคีย์บ,บอร์ไดไอ้น้ำก็สีขาวไอน้ำเบาเบาซื้อยูซังยูแอปสีฟ้า สร้างอัจจีฟ้าเอ๊ะพูดไม่ได้ฮะนี่ก็ไมอัดเพลงกับพอตู้เอาให้อีกอันนี้ก็พอตู้พอให้ไมอทออริโอเทคนิกรุ่นเก่ายังว่าได้มีเงินซื้อไมอ่ะนี้พอตู้มึงมีไมอ่ะเนี่ยเอราะว่าดูพอตู้มึงมีไมอ่ะเนี่ยมันใหม่เป็นพอตู้ไม่ไอเสียมะ ตังกับเอ็กซนะ์ตรีมเนาะซื้อต่อเขาอีกละปอะตู้รอตูทู้มให้ตังเอ็กซ์ตรีมประตูให้ <laughs> ประตูอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในห้องโบโบโบได้ใหญ่หลายพอดีโซ่ผูร้รัมาก,กอแะแต่คนมาโมแข่งมาก,กอะพักกันนั่งเซเวะกันอย่นี้นั่งโซฟาดีว่ะ<จ>บางๆนี่แข <laughs> <laughs> ่งก่อนแ <laughs> จ็คเทียอ,อะไรอยู่อย่างจักเถืยขี้ข้าไม่ดีหอกเออมันมีมันมีค้าวอยู่นี่ไปเฮ้ย ไม่หนักวะครับเถื่ครับเถื่อนเลวลาคนมาน,านั่งเนาะกูบอกแล้วอย่าเอาอยู่โซฟาเฮ้ยมันนอนได้อะลงอ่ะ,อะ,ล,งอะลงขึ้นได้เลยเนะาะไม่อะขึ้นอ่ะลงได้เฮ้ยมาอันนี้มาแมนเวลาลุเวลาหมู่มาเลยว่ามาอัดเพลงแลาวก็นั่งอยู่นี่นัมม่นงโซฟา <laughs> ประตูเหรอป่ะกูตงไงเนี่ยไงตู้เด่อโซฟาเข่ากับโอยเปอร์อันนี้เป็นแพ เวลาเสียงมาตาำสะท้อนบางมันรวังคนย่างเข้ามาเอ้ยทลายคือหลายแท้โบเมนทลายทลายหัดอันนี้ก็ทลายหัดทลายหัดทลายหัดโบเมนเวลาอันนี้ก็เอื้อนมากักเสียงสะท้อนเสียงกับสะท้อนเวลาเสียงไปตุ๊บเด้งมาคืนอันนี้โบเมนตู้อะฮะแพร่หลอยเระตูเออพอเขาตู้อะไรนี่ก็หลายนะเราสูบหนังบ่บ่วเราสูบปากไม่ได้สูบหนังละอันนี้ก็ยังติดบทนิมมานเล้วครับปันเดกลับประมาณนี้รวมๆห้องอัด บม่ได้มีอย่างลูลามาเฮาตัวก็สร้งกระเจ้าเฮ็ดอ๋อใครอีกอ่ะพอตัวเอาเงินให้นี่นะเออโตกับพอตัวเอาเงินให้ไปไปสร้างเฮ็ดอันนั้นกับโมเมนต์อย่างไรอันนั้นโมเนอะไรอแดปเตอร์หม้อแบงไฟมันนี่ซิไม่กันพอตู้เอาให้อีกอันนี้ก็ได้บ่ได้เบียกหลายกับประมาณนี้รวมแล้วกับนี่เซาการ์ดใช้เซาการ์ดรุ่นเอ็มโอดีโอ อันั้นกับมิดิพาร์ตเมาส์ต่างๆของประตูบัดคอมนี่คอมนี่ของเอะไรเลยของประตูเอาให้เท,ท่คอมนี่สมัยเฮ็ดไอ้ที่คองประตูเอาให้เท,ท่เลยตัวนี้ยังวินโดว์เจ็ดอยู่คุณเว็นตากับเป็นตากับประตูอีกโอ้ยเป็นตากันแสงของประตูเน,นเี่ยห้องอัดเพลงตอนนี้มีเพลงใหม่ <S <S เพลงฝนห้องลูกตัวอย่าง สองให้ฝนจะพัดลอยลงมาให้เจ้าที่คิดจะจัดเอาฝนคนละเพลงมาแม่นเพลงของกันนะอารมใดเพียงเท่าที่ฝนตกแห่งเท่าใดยิ่งดีมันโบแมนแฮ่ตกดีแล้วโบจากไปโอ้ยเอาดีๆดูเอาฝนของตานูตาบอกเอาฝนของมึงมหมเพลงกูไม่ได้ซื้อฝนเอามึงซื้อเงเงาเดดแอร์คอเขาคืประทัง งี้มูซาถ่ายอย่เดี๋ยวเป็นโอ้ยพระตู้มึงจิบึงนะพระตู้ถ่ายพระตู้มเพลงจีแมนฝนนั้นมันมาแต่สมันตกในใจอีกแล้วเดบิกเอนแต่งฮะเดวิคเอนแต่งฮะเดบิกเอนแต่งฮะโคตรหัวเลยกีเอนมีเพลงปิอ่ะโพสต์มาลอนแต่งอยู่อู้โหเน้นๆๆนะกันร่างกันร่างไม่เคลียร์เลยไม่เคลียร์กันเคลียร์โพสต์มาลอนเท่าไหร่ฮะ ค่าเงินที่เจ็ดเงินที่เจที่เจเท่าไหร่ทีเจมันไปที่เจทีเจทีเจยูโนมึงก็ต้องถามว่าที่เจที่ทุวันบอบอกยูโน่เออเว้ยไปขอกันเลยเนาะอันนี้ก็เป็นปุ้มปุ้มปัวตูไอ้ปุ้มประตูอ้เอาไว้เช็นเนื้อเพลงโอ้ยดีใจ กูดกูดกับประตูกับเอินให้ไปซื้อกันฮู้งนี่กันฮูองนี่ก็น่าคือประตูเลยโอเคเดี๋ยวเห็นหมีปะเห็นเพลงต่อเห็นมีเห็นหมีเออบอบอบบอเห็นเห็นหมีเห็นหมีของไผ่ล่ะเห็นหมีไผ่ล่ะมีหมีมึงเตี้ยนะนี่สายสิแบบเราต้อง